วันนี้มาชม เนื้อ ว่าน นาคโปร่งนี่คือว่านนาคโปร่ง ได้มาจากบนภูเขา เป็นว่านที่หายาก กับว่านนาคราชคล้ายกัน สรรพคุณก็เหมือนกัน แต่เป็นต้นนาคโปร่ง มีต้นนี้ ตัดไปแล้วจะเก็บไว้ทำตะกรุด เนื้อซ้ายมือ สรรพคุณ กัน พิษ สัตว์มีพิษนี่ต้นเขาอยู่อย่างนี้ ก็จะมีใบอย่างนี้ นี่ต้นนาคโปร่ง ครับ นี่ต้นเขาจะเป็นลายเป็นเกล็ด นี่ต้น มหาปราบ นี่ไพลดำ นี่ต้นมหาปราบว่านมหาปราบ นี่ต้นนาคราช นี่ต้นนาคราช ทางนี้มีทั้งนาคราชทั้ง นาคโปร่ง นี่ต้นนาคโปร่ง เขาจะมีเกล็ดเหมือนพญานาค นี่ต้น ใบเขา ว่านคันหมากกำลังดอกอยู่ นี่ไพรดำ นาคโปร่ง ต้นไม้เผือก ต้นหน้าวัว นี่ต้นสบู่เลือด นาคราช